เด็กๆบนดอยชาวชนเผ่าปกาเกยอในพื้นที่ตำบลบ้านทับ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ต่างตื่นเต้นและสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นใหม่ในสนามเด็กเล่นภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขุนปอนห้วยวอก หลังจากใช้เวลาก่อสร้างมานานกว่าหนึ่งปี โดยบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดและพนักงานได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องงบประมาณและแรงงานในการก่อสร้างอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ บ้านพักครูสนามเด็กเล่น รวมทั้งมอบสื่อการเรียนการสอนอีกหลายอย่าง รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท
ดีใจมากเลยค่ะที่มีผู้ใจบุญที่เห็นความสำคัญของเด็กๆบนดอยอะค่ะ จากที่เขาไม่มีที่เรียนคือเรียน ใช้อาคารของโบสถ์อะค่ะ ตอนนี้ผู้ปกครองพอได้อาคารใหม่ผู้ปกครองก็ ยินดีที่จะให้ทางเราดูแลลูกเขาอะค่ะ
จริงๆก็เป็นเริ่มจากจิตอาสาของพนักงานหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ขอความร่วมมือจากบริษัท และเราก็มาร่วม บริษัทก็จะให้งบประมาณนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพนักงานให้แรงงานให้แรงใจ แล้วเราก็มาร่วมกันสร้างนะครับ อาคารเรียนนะครับ แล้วก็โรงอาหารสนามเด็กเล่นบ้านพักครู
โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางรายการสถานีประชาชนได้นำเสนอปัญหาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชาวปกาเกยอที่ตั้งอยู่บนดอยสูงรวม เจ็ด แห่ง อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทับ ซึ่งยังขาดแคลนอาคารเรียน สนามเด็กเล่น และอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนอื่นๆ ซึ่งมีไม่เพียงพอต่อจำนวนเด็กเล็กทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน ประกอบกับมีงบประมาณไม่เพียงพอสำหรับแต่ละศูนย์ ดังนั้นเด็กๆจึงต้องแบ่งกันเล่น และนอกจากนี้ยังพบว่าศูนย์เด็กเล็กอีก สี่ แห่ง มีอาคารเรียนที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้มีหน่วยงานภาคเอกชนได้เห็นถึงความสำคัญของเด็กๆบนดอย และติดต่อมายังรายการเพื่อสอบถามและได้เข้าไปช่วยเหลือสานฝันให้กับน้องๆ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณสถานีไทย พี บี เอส นะคะ ที่ช่วยเป็นสื่อกลางให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขุนฟอนห้วยว่าของเรามีอาคารเรียนที่ได้มาตรฐาน มีโรงอาหาร มีห้องน้ำ ค่ะสำหรับเด็กค่ะ มีของเล่น มีบ้านพักครูให้เราทุกอย่างเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนครบครันหมดค่ะ
เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ตัวแทนผู้บริหารและพนักงานเชฟรอน ได้เดินทางไปทำพิธีส่งมอบอาคารเรียน ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขุนปอนห้วยวอก โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทับ ปลัดอำเภอแม่แจ่ม พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นตัวแทนรับมอบ โครงการก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ไม่ได้แค่สานฝันให้กับเด็กๆเท่านั้น แต่ยังสร้างรอยยิ้มและความภูมิใจให้กับผู้ให้และผู้รับที่ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กไทยทุกคน โดยเท่าเทียมกันทุกพื้นที่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องของศูนย์เด็กเล็กให้กับเด็กๆนะคะชาวเขาปกากยอก่อนหน้านี้รายการสถานีประชาชนเราก็ได้นำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นนะเด็กๆรวมทั้งครูก็อยู่กันอย่างลำบากนะณวันนี้ผ่านไปหนึ่งปีสิ่งดีๆมีขึ้นนะคะเรามีสายของคุณอรพินจินตนานะคะเป็นหัวหน้าส่วนการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของอบต.บ้านทับอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันค่ะคุณอรพินคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เด็กๆผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างคะเห็นภาพโรงเรียนใหม่ของเราศูนย์เด็กเล็ก